ตอนกล่องปรับเงิน
ไอ้ทางนี้ทางนี้
เอาเอาแล้วนะ
เอาเลย
ตรงมาตรงมา
เฮ้ยเตะเปี้ยงเลยโดนเต็มเต็ม
เจ็บ
ไอ้ เอาเลยส่งมาทีทีแบบเดิมแบบเดิมชงมาชงมา
ไนซ์คิกเห็นหรือเปล่า
อ้าวเฮ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยฉันเองฉันเองฉันเองลูกนี้ฉันเองนี่
อ๋อ
ลอยละลิ้ว
อุ้ยไปโดนลวดหนาม
ฟี่เลยฟี่เลย
ลมหมอกหมดเลยสิ
เฮ้ย
ลูกบอลของฉันน่ะฟรีหมดแล้วอะใจแอนน่ะ เสียดายจังเลยอะ
แบบนี้เอามาเล่นไม่ได้แล้ว
เวลามีอะไรเกิดขึ้นเหรอโอ้โหนี่ลูกเตะฉันแรงขนาดนี้ขนาดนี้
แล้วนายจะว่าไงชดใช้มาเด้
ใครก็ได้ช่วยไปเอาลูกบอลมาแทนหน่อยแล้วเข้า
ของฉันครั้งก่อนก็ถูกใจแอนเตะแตกไปแล้วอะ
ของฉันก็เหมือนกันน่ะ
ของฉันก็เหมือนกันเลยเมื่อวานก็ถูกใจแอน
ใจ
ใจแอนซื้อซื้อบ้างเด้
แอน
โอ้ยลุงฉันนะลุงฉันนะคือว่าแบบนี้นะว่าแต่ว่ามีเรื่องเจ๋งๆจะบอกทุกคนคืองี้ทุกคนร่วมกันลงขันแล้วก็ซื้อร่วมกันเลยว่าไงเอาเปล่า มาคนละนิดคนละหน่อยใส่นี่กระป๋องเนี่ย
ยุติธรรมดีอาใช้ได้ เห็นด้วย ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยอ่ะ
ตรงนี้ค่อยใส่ให้นะ
งั้นฉันผ่านขอไว้คราวหน้าอ่ะ
เออฉันก็เหมือนกันอะ
น้อยอะไรของพวกแกนะไม่เห็นออกกันเลยมักเฮ้ยอยากจะอัดพวกแกจริงๆเลย
ตัวเองน่าจะใส่ก่อนแท้ๆเลย
น้อยพูดเหรอพูดเหรอพูดเหรอพูดซ้ำเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ช่วยเราด้วยสิโดราเอมอน
ไม่ฉันอัด
เดี๋ยวก่อนนะฉันเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะ
น้อย เฮ้ย
โอ้ยนี่นี่อย่างนั้นใช้ไอ้นี่ก็ได้นะ นี่ไงกล่องปรับเงิน
อะไรนะกล่องปรับเงินเหรอ
ใช่กล่องปรับเงินไง ถ้าพวกนายทำผิดจนถูกด่าแล้วก็กล่องใบนี้จะไปตามปรับเงินครั้งละร้อยเยนเลย
โอ้โห
ดีมาก เก็บไว้ที่กล่องปรับเงินไม่ช้าไม่นานก็เก็บเงิน
แบบนี้ก็ดีเลยใช้แบบนี้เลย
เห็นด้วย
เห็นด้วย
ฉันก็เห็นด้วย
อุ้ยมานี่มานี่มานี่ให้ช่วยดูแลน้องแท้ๆแต่กลับหนีเอามาเที่ยวเล่นแบบนี้ลูกนี่นะมันใช่ไม่ได้จริงๆเลยไม่จริงๆนะเด็กคนนี้นี่อ้าว
อ้าอยู่เถอะนะฉันไม่มีเงินหรอกนะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย
เก็บเก็บเก็บเงินเก็บเงินเงินที่ไหนเงินเก็บเงิน
อ๋อ เฮ้ย ว้าย ว้ายร้อยเยนที่จะเก็บไว้
ไม่มีทางหนีรอดไปได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เฮ้ยกลัวครับ
งั้นฉันขอกลับบ้านก่อน
กลับกันนะกลับกันเถอะ
เดี๋ยวโดนเก็บตังค์
ฮะ ตามฉันมาทำไมกันเล่า
ดูเหมือนว่าจะถูกว่าก่อนเพื่อนไงล่ะคงต้องระวังให้มากหน่อยนะจะได้ไม่ถูกด่าง่ายโนบิตะ
ตายโนบิตะ ไปทำการบ้าน
จะทำเดี๋ยวนี้เลยละครับแม่โอ้ย อีกอีกแค่นิดเดียวก็เกือบจะถูกว่าแล้วสิ
ตายที่นี่ดูห้องหับดูเข้าสิ
เออครับครับครับ ห้องรกไปหมดเลยละครับจะรีบเก็บเข้าที่เดี๋ยวนี้เลยละครับ เฮ้ย เข้ามาใกล้ฉันนะ คิดว่าจะเก็บค่าปรับได้เมื่อไหร่เหรอ
อ่าทั่วไปก็ทั่วไปไงเราธุรกิจตัวเองผลประโยชน์ของตัวเองนะจัดการให้ดี
เฮ้ยหึ่ง คิดว่าตอนนี้เจ้าโนบิตะถูกปรับอ่านไปแล้วนะนี่ กิ๊ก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 
อะไรเหรอ
วะ เฮ้ยดูเหมือนว่าใครกำลังถูกว่าอยู่
เธอชอบหนีเวรทำความสะอาดห้องเรียนเรื่อยเลยนะ
ไง เฮ้ยใครล้วงกระเป๋าว้ายเจ้าติงตองได้เอาไปแล้วเอ้ยน้อยเอาคืนมานะบอกให้ เอาคืนมาร้อยเยนของฉันอุตส่าห์เก็บมาเอาคืนมาหยุดนะหยุดนะหยุดหยุด หยุดนะบอกให้ดีนะ
หน่อยไร้สาระจริง
น้อยเจ้านี่เอาคืนมานะบอกว่าให้เอาคืนมาฉันจับแกได้แต่สวยนะเอาละแกจะอยู่เลยว้ายไฟโดดเย้ย ยอมแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องมาตามฉันนะ ชิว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 ไปทางโน้นดิบอกแกจะตาม เฮ้ย ไปให้พ้น ชิวชิวโอ้ยชนชนชนครับ
เฮ้ยเอาอีกแล้วทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ฮะ
เดินถนนแล้วมองตามมาตาเรือบ้างสิ
อีกแล้วมันล้วงอีกแล้วโอ้หมดตูดเลยคราวนี้ <laughs> โอ้ยไม่ไม่เหลืออะไรแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วครับ
อ๋อใจแอนนี่
เฮ้ยจะปากแหลมช่วยทีดิฝากกระเป๋าตังค์ไว้กับนายก่อนจะได้เปล่า มันล้วงมาสองครั้งแล้วอะนะ
ได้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 เอามา
เอ้ยเจ๋งเจ๋งยอดไปเลยแบบนี้เย่เย่ไม่มีเงินติดตัวแล้วถึงถูกด่าก็ไม่มีเงินให้ปราบเอ้ยกลับบ้านดีกว่างานนี้
นี่ใจแอน
ฮะ
นี่เธอเธอแกล้งลูกชายฉันอีกแล้วสินะใช่ไหม
หนู
ลูกฉันด้วยนะ
ลูกฉันด้วย
เกเรจริง
ตัวนี้ด้วยนะสิหมาฉันน่ะ
ขอโทษครับคุณนายใหญ่
ทำไมล่ะฮะ
หมาเหรอ
ทำไม
ใช้ไม่ได้จริงๆเลยนะ
ลูกฉันทำไม
จริงๆเลยนิสัยอะไรเกเร
โอ้ยแย่แล้ว
รู้สึกสบายใจแล้ว
โอ้ด่าเสร็จสบายใจเกือบไปแล้วนะเนี่ยอ้าวเฮ้ยเจ้ากล่องปรับเงินมันหายไปไหนเนี่ยฮะ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ยมาเล่นกระปุกออมสินเลยเหรอเนี่ย <laughs> ไอ้หยุดนะโอ้โหมันเทเอาเทเอาเฮ้ยเฮ้ยจะเก็บไปซื้อเครื่องบินโอ้ยหยุดนะเอาคืนมาเอาเงินคืนมาใจร้ายจะมัดญาติเลยโอ้มันเทเอาเทเอาหมดแล้วพันเยนพันเยนของฉันหมดแล้วโอ้จะซื้อเครื่องบินจะซื้อตัวต่อ โอ้ย
ใจแอนหน้าซีดไปเลยนั่นน่ะ
ทำงานได้ดีมากเลยนะจริงๆด้วยจะหุ่นกระป๋อง
เกินฉันมาเอาเกินฉันมา เอ้ยหยุดนะหยุดหยุดหยุด